ท่านประธานที่เคารพผมซูการ์โน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ ผมขออนุญาต ทำหน้าที่อภิปรายเพื่อสนับสนุนญัตติด่วนที่เสนอโดยวาจาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเสนอต่อคณะรัฐมนตรีดำเนินการตามที่สภามีมติในการออกเสียงประชามติ เกี่ยวกับความเห็นของประชาชน ต่อการ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธาน ที่เคารพครับ เหตุผลที่ผม ลุกขึ้นมาอภิปราย เพื่อสนับสนุน ญัตตินี้เพราะว่า ในช่วงของการทำประชามติรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น ก็มีวลีหนึ่งที่บอกว่า รับไปก่อน ให้มีการเลือกตั้ง และเราค่อยแก้ แต่ท่านประธานครับ ที่ผ่านมา จากสี่ปี สภาผู้แทนราษฎร จากทุกพรรคการเมือง ที่เคยทำคำมั่นสัญญา กับพี่น้องประชาชน หรือพรรคการเมืองหลายพรรคการเมือง ที่มีนโยบายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็พยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งแบบยกร่าง ใหม่ทั้งฉบับหรือแม้กระทั่งเป็นรายมาตรา แต่ปัญหาอุปสรรค ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้ป้องกันการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่เคยแก้ไขได้โดย ไม่ยากลำบากนั้นทำให้ยากลำบากมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม้ว่าสภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อยคนจะเห็นด้วยกับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ต้องอาศัยเสียงของสมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับการแต่งตั้งจาก ผู้ที่ ยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อการสืบทอดอำนาจ เพื่อครองอำนาจ ถึงแปดสิบสี่เสียงทำให้การแก้ปัญหา รัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานั้นก็ ไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ แม้ว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่ง ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชาติซึ่งเรามีนโยบายชัดเจนว่าเราต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ให้เป็นรัฐธรรมนูญ ที่ปกครองประเทศโดยที่มาจากประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ท่านประธานที่เคารพครับ เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายให้เห็นชัดแล้วว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น มีปัญหาอุปสรรคมากมายเพราะที่มาที่ไปของรัฐธรรมนูญนั้นไม่สง่างาม ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนและเพื่อนสมาชิกในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้คงจำได้ว่า นายวันนอร์ มะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติเคยอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราวที่ศูนย์ราชการอาคาร ที โอ ที ว่า กว่าจะมีการดำเนินการ ยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็มีการเตรียมการที่จะก่อให้มีการรัฐประหารถึงสามปีแม้ว่าการออกมาปฏิเสธของผู้มีอำนาจในช่วงนั้นจะไม่ค่อยชัดเจนก็ตาม ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ที่ใช้ปกครองคนไทยทั้งประเทศ รัฐธรรมนูญ ที่จะปกครองคนไทยทั้งประเทศนั้นมันจะต้องมีความสง่างามมีความสวยงามฉะนั้น มันจะต้องมาจากประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน ดังนั้นการที่พวกเรามาอภิปรายญัตติวันนี้เพื่อทำประชามติให้มีการลงประชามติว่าควรจะให้ภาคประชาชน มาแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้น ผมเห็นว่ามีความจำเป็นเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเราก็พยายามแล้วแม้ว่าจะอุปสรรค เจออุปสรรคทุกครั้ง ที่เราพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอสนับสนุนญัตติอันนี้ด้วยเพื่อให้ประเทศไทยเรามีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ